รถเก็บมาฝากจาก Nano OK ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากจาก Nano OK นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับผมพามาพบกับเจ้า ISUZU มังกรทองนะครับ ตัวนี้เป็น ISUZU มังกรทองหน้าหนูนะครับปี 40 นะครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับตัว SLX นะครับ สีสันโดยรวมนะครับเรามาช่วยกันดูนะครับ เท่าที่ผมมองจากรูปถือว่าพอได้นะครับ ไม่น่าเกลียดนะครับ ถือว่า มีริ้วรอยแล้วกันนะครับ สีตีอาบไปนะครับหลอนกระบะสวย นะครับ หัวเก๋งสวยนะครับ เครื่องดูง่ายนะครับรถคันนี้เครื่องแห้งๆมองง่ายนะครับ ห้องเครื่องก็มองง่ายนะครับ อุปกรณ์อยู่ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับขาหน้าเดิมนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะครับ เครื่องดีก็ดีนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับรถคันนี้ภาษีไม่ขาดนะครับภาษี67นะครับรถคันนี้นะครับกระปุก power เป็น power แท้โรงงานนะครับ แผ่นเพจเป็นแผ่นเพจเดิมนะครับ แต่น่าจะมีจิกมาหน่อย นะครับ ภายในนะครับคอนโซลหน้าไม่แตกไม่บวมนะครับพวงมาลัยเดิมยังอยู่นะครับเบาะเปลี่ยนผ้าหุ้มใหม่นะครับ เบาะหลังไม่ขาดนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แผงประตูนะครับ ถือว่าพอได้นะครับ มีช้ำบ้างนะครับ ตามอายุตามกาลเวลาขายกันตามสภาพผมตรงนะครับคันนี้นะครับ ภาษี67นะครับ เบื้องต้นเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ 89,000 บาทนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพกันเบื้องต้นก่อนได้นะครับ ก่อนจะตัดสินใจออกเดินทางนะครับรถคันนี้อยู่สายอีสานนะครับ แถวพิมายนะครับ แถวโคราชนะครับ คืออยู่แถวรถอยู่โคราชนะครับ และส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้ แนะนำรถแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเอาไว้นะครับ ทางเราก็จะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้ไว้เท่านี้นะครับกับ Nano OK นะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ